โปรแกรมจิต ปาฏิหาริย์แห่งการสำนึกรู้คุณ การพูดขอบคุณยามเช้าที่ทรงพลัง และเติมเต็มคุณค่าแห่งชีวิต ฟังต่อเนื่องอย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด วัน จะทำให้ชีวิตพบกับความโชคดี ความสุข และความมั่งคั่ง สามารถพูดตามในใจหรือพูดออกเสียงก็ได้ ควรทำทันทีที่รู้สึกตัวตอนเช้า ฝึกให้จิตของเราอยู่ในพื้นที่ของการสำนึกรู้คุณ กตัญญูและผาสุกในทุกวัน ขอบคุณวันอันวิเศษวันนี้ของฉัน ขอบคุณที่ฉันได้ตื่นขึ้นมาใช้ชีวิต ขอบคุณเช้าวันใหม่ที่สดใสเบิกบานของฉัน ขอบคุณความโชคดีที่ฉันยังมีลมหายใจอันมีค่า ขอบคุณความโชคดีของฉันที่ตื่นมามีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ ขอบคุณความโชคดีของฉันที่มีสมองอัจฉริยะที่ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมในวันนี้ ขอบคุณความโชคดีของฉันที่ฉันยังมีร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ ขอบคุณความโชคดีของฉันที่ร่างกายฉันมีระบบการทำงานทุกส่วนภายในทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมสมบูรณ์ที่สุด ขอบคุณความโชคดีของฉันที่ดวงตาทั้งสองข้างของฉันมองเห็นอย่างชัดเจนและเห็นแต่โอกาสดีๆเสมอในทุกๆวัน ขอบคุณความโชคดีของฉันที่หูทั้งสองข้างของฉันได้รับฟังเสียงทั้งภายนอกและภายในตัวของฉันเองอย่างชัดเจน ขอบคุณความโชคดีของฉันที่จมูกของฉันสามารถได้รับกลิ่นหอมแห่งความสุข สูดลมหายใจที่ปราศจากเชื้อโรค ทำให้ปอดแข็งแรง ขอบคุณความโชคดีของฉันที่ปากของฉันพูดแต่สัจจวาจานำพาชีวิตเจริญรุ่งเรือง ขอบคุณความโชคดีของฉันที่ปากของฉันมีแต่คำพูดที่ดีๆทรงพลัง เจรจาธุรกิจการงานสำเร็จทุกเรื่อง ฉันโชคดีและขอบคุณแขนและมือทั้งสองข้างของฉันที่ทำให้ฉันหยิบจับทำงานทุกอย่างได้ตามที่ต้องการ ขอบคุณที่หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเสมอ ฉันโชคดีและขอบคุณขาทั้งสองข้างของฉันที่แข็งแรงมั่นคงนำพาฉันไปทุกที่ที่ฉันอยากไป ฉันโชคดีและขอบคุณหัวใจของฉันที่ทำงานได้อย่างราบรื่น สูบฉีดเลือดไปเลี้ยงร่างกายได้สมบูรณ์ ฉันโชคดีและขอบคุณระบบอวัยวะทุกส่วนในร่างกายของฉันที่ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม ฉันโชคดีและขอบคุณเซลล์ทุกเซลล์ของฉันที่ซ่อมแซมและเจริญเติบโตได้อย่างดีเยี่ยม ฉันโชคดีและขอบคุณห้องนอนที่ปลอดภัย ขอบคุณที่เติมพลังให้ฉันทุกวันอย่างเต็มเปี่ยม ขอบคุณที่นอนอันแสนอบอุ่นของฉันที่เติมพลังให้กับฉันทุกวัน ฉันโชคดีและขอบคุณชีวิตที่เพียบพร้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ฉันโชคดีและขอบคุณห้องน้ำอันสะอาด สะดวก สบายของฉัน ขอบคุณของใช้ในห้องน้ำทุกชิ้นที่ฉันได้หยิบจับใช้อย่างเพลิดเพลินสะดวกสบาย ฉันโชคดีและขอบคุณที่ฉันได้อาบน้ำแห่งความมั่งคั่งทุกวัน ฉันโชคดีมีไฟฟ้าน้ำประปาที่เปิดใช้ได้อย่างสะดวกสบาย ขอบคุณเงินทองทุกบาททุกสตางค์ที่ทำให้ชีวิตฉันโชคดีได้มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันอย่างดีเยี่ยมในทุกวัน ขอบคุณสิ่งอำนวยความสะดวกและของเครื่องใช้ทุกชิ้นที่ฉันได้ใช้อย่างสะดวกสบาย ฉันโชคดีและขอบคุณอาหาร เครื่องดื่มที่หล่อเลี้ยงร่างกายของฉันให้สมบูรณ์แข็งแรง ขอบคุณอาหารทุกชิ้น ทั้งจากพืชและสัตว์ที่หล่อเลี้ยงร่างกายของฉันด้วยความรักทำให้ฉันเติบโตและมีพลังชีวิต ฉันโชคดีและขอบคุณความอุดมมั่งคั่งเหลือเฟือที่จักรวาลนำเรียงสู่ชีวิตของฉันตลอดเวลา ฉันโชคดีและขอบคุณวันอันวิเศษวันนี้ของฉันที่ฉันมีความสุขตลอดทั้งวัน ฉันโชคดีและขอบคุณที่วันนี้ฉันได้พบแต่สิ่งดีๆ โอกาสดีๆ และคนดีๆ ฉันโชคดีและขอบคุณที่วันนี้ฉันได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูล ทุกเรื่องจากพลังที่มองเห็นและมองไม่เห็น ฉันโชคดีและขอบคุณที่วันนี้เงินทองหลั่งไหลเข้ามาหาฉันจากทุกทิศทุกทางอย่างคาดไม่ถึง ฉันโชคดีและขอบคุณที่วันนี้ธุรกิจการงานของฉันราบรื่นอย่างมาก ฉันโชคดีและขอบคุณที่ธุรกิจการงานของฉันประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองขึ้นทุกวัน ฉันโชคดีและขอบคุณที่ชีวิตฉันร่ำรวยมั่งคั่ง ฐานะมั่นคงขึ้นทุกวันตลอดชีวิต ฉันโชคดีและขอบคุณที่วันนี้ฉันได้ทำอาชีพมหัศจรรย์อย่างยอดเยี่ยม ฉันโชคดีและขอบคุณองค์ความรู้ที่ทำให้ฉันได้เพิ่มพูนศักยภาพของตัวเอง ฉันโชคดีและขอบคุณอุปกรณ์การทำงานทุกชิ้นที่ทำให้ฉันสร้างสรรค์ผลงานได้อย่างดีเยี่ยม ขอบคุณอุปกรณ์ทุกชิ้นที่ช่วยสร้างโอกาสและสร้างเงินให้กับฉันมากมายมหาศาล ฉันโชคดีและขอบคุณรถยนต์ของฉันที่ทำให้ฉันเดินทางไปไหนก็สะดวกสบายอย่างยิ่ง และขอบคุณที่นำพาฉันไปพบโอกาสดีๆ คนดีๆ และพาฉันไปทุกที่อย่างปลอดภัย ฉันโชคดีและขอบคุณที่วันนี้ฉันได้เรียนรู้ เติบโตทั้งทางโลกและทางจิตวิญญาณ ฉันโชคดีและขอบคุณที่วันนี้ฉันได้รับความรักจากจักรวาล จักรวาลรักฉัน สนับสนุนฉันเสมอ ฉันโชคดีและขอบคุณที่วันนี้ฉันได้สร้างคุณค่าให้กับโลก เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งวัน ฉันโชคดีและขอบคุณที่วันนี้ฉันได้รับความรักและสัมผัสกับความเมตตาของกัลยาณมิตรทุกคน ฉันโชคดีและขอบคุณที่ฉันได้รับไอเดียพันล้านจากจักรวาล ฉันมีไอเดียพันล้าน ขอบคุณไอเดียพันล้านที่สร้างเงินให้กับฉันมากมายมหาศาล ฉันโชคดีและขอบคุณที่ฉันได้นำพรสวรรค์และปัญญาอันทรงคุณค่าออกมาใช้ได้อย่างเต็มศักยภาพ ฉันโชคดีและขอบคุณที่ฉันค้นพบศักยภาพที่ยิ่งใหญ่ในตัวฉัน ฉันโชคดีและขอบคุณที่ฉันมีอารมณ์ดี มีสภาวะจิต สุข เบิกบาน สดใสตลอดทั้งวัน ฉันโชคดีและขอบคุณที่วันนี้ฉันรื่นรมย์กับชีวิต ฉันได้สร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับโลกใบนี้ ฉันโชคดีและขอบคุณที่วันนี้มีความสุข สดใส เบิกบานใจตลอดทั้งวัน ฉันโชคดีและขอบคุณพ่อและแม่ของฉัน ที่มอบร่างกายที่แข็งแรง และจิตวิญญาณอันทรงคุณค่า ทรงพลังให้กับฉัน ฉันโชคดีและขอบคุณองค์ความรู้จากพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ครูทุกท่านที่เมตตาถ่ายทอดให้ฉันตลอดมา ทำให้ฉันตื่นรู้ มีความรู้ที่ทรงพลัง สร้างชีวิตให้เติบโต ฉันโชคดีและขอบคุณความรักจากพ่อและแม่ พี่น้อง ญาติทุกคนที่ทำให้ฉันรู้สึกอบอุ่น เป็นที่รัก มีกำลังใจในการดำเนินชีวิต และประสบความสำเร็จได้อย่างดีเยี่ยม ฉันโชคดีและขอบคุณที่ได้พบกัลยาณมิตร อันเป็นที่รักและปรารถนาดีต่อฉันทุกคน ฉันโชคดีและขอบคุณลูกค้ามหาเศรษฐีที่ไว้วางใจฉันเสมอ ฉันโชคดีและขอบคุณผู้มีพระคุณทุกท่านที่มอบโอกาส ความก้าวหน้าและความสำเร็จให้กับฉันตลอดมา ฉันโชคดีและขอบคุณผู้ที่อยู่ในสายงาน ธุรกิจการงานของฉันทุกคนที่รักและปรารถนาดีต่อฉัน ฉันขอบคุณ ความโชคดีที่ฉันได้รับมาอย่างเหนือความคาดหมาย ขอบคุณความโชคดีที่ทำให้ฉันเป็นเครื่องผลิตเงิน ทำให้ฉันเป็นเครื่องผลิตความสุข ขอบคุณ ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ดูแลฉันอย่างดีตลอดมา ตั้งแต่อดีต ปัจจุบัน อนาคต ตลอดชีวิตของฉัน ขอบคุณความโชคดีที่ทำให้เงินทุกสกุลเงินทั่วโลกที่หลั่งไหลเข้ามาหาฉัน ทำให้ฉันมั่งคั่ง มั่งมี เหลือเฟือมากขึ้นและมากขึ้นเรื่อยๆ ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ สมาชิกเงินพันล้านของฉัน ที่ทำให้ฉันโชคดีมีสิ่งอำนวยความสะดวก ครบครันอย่างดีเยี่ยมตลอดชีวิต ขอบคุณจิตวิญญาณมหาเศรษฐีของฉัน ขอบคุณการตระหนักรู้สู่อิสรภาพภายในจิตวิญญาณของฉัน ขอบคุณอิสรภาพที่ฉันได้รับในทุกด้านของชีวิต ฉันโชคดีและขอบคุณจักรวาลที่อุ้มชูเลี้ยงดูฉันอย่างดี สนับสนุนและส่งเสริมชีวิตฉันตลอดมา ฉันโชคดีและขอบคุณพลังแห่งความรักอันบริสุทธิ์ที่สถิตอยู่ในตัวฉันเสมอมา ทำให้ฉันได้พบความรัก ความเมตตาจากทุกคนที่พบเห็นตลอดมาและตลอดไป ฉันโชคดีและขอบคุณที่ชีวิตฉันร่ำรวยมั่งคั่ง ฐานะมั่นคงขึ้นทุกวันตลอดชีวิต ฉันโชคดีและขอบคุณที่วันนี้ฉันได้ทำอาชีพมหัศจรรย์อย่างยอดเยี่ยม ฉันโชคดีและขอบคุณองค์ความรู้ที่ทำให้ฉันได้เพิ่มพูนศักยภาพของตัวเอง ฉันโชคดีและขอบคุณอุปกรณ์การทำงานทุกชิ้นที่ทำให้ฉันสร้างสรรค์ผลงานได้อย่างดีเยี่ยม ขอบคุณอุปกรณ์ทุกชิ้นที่ช่วยสร้างโอกาสและสร้างเงินให้กับฉันมากมายมหาศาล ฉันโชคดีและขอบคุณรถยนต์ของฉันที่ทำให้ฉันเดินทางไปไหนก็สะดวกสบายอย่างยิ่ง และขอบคุณที่นำพาฉันไปพบโอกาสดีๆ คนดีๆ และพาฉันไปทุกที่อย่างปลอดภัย ฉันโชคดีและขอบคุณที่วันนี้ฉันได้เรียนรู้ เติบโตทั้งทางโลกและทางจิตวิญญาณ ฉันโชคดีและขอบคุณที่วันนี้ฉันได้รับความรักจากจักรวาล จักรวาลรักฉัน สนับสนุนฉันเสมอ ฉันโชคดีและขอบคุณที่วันนี้ฉันได้สร้างคุณค่าให้กับโลก เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งวัน ฉันโชคดีและขอบคุณที่วันนี้ฉันได้รับความรักและสัมผัสกับความเมตตาของกัลยาณมิตรทุกคน ฉันโชคดีและขอบคุณที่ฉันได้รับไอเดียพันล้านจากจักรวาล ฉันมีไอเดียพันล้าน ขอบคุณไอเดียพันล้านที่สร้างเงินให้กับฉันมากมายมหาศาล ฉันโชคดีและขอบคุณที่ฉันได้นำพรสวรรค์และปัญญาอันทรงคุณค่าออกมาใช้ได้อย่างเต็มศักยภาพ ฉันโชคดีและขอบคุณที่ฉันค้นพบศักยภาพที่ยิ่งใหญ่ในตัวฉัน ฉันโชคดีและขอบคุณที่ฉันมีอารมณ์ดี มีสภาวะจิต สุข เบิกบาน สดใสตลอดทั้งวัน ฉันโชคดีและขอบคุณที่วันนี้ฉันรื่นรมย์กับชีวิต ฉันได้สร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับโลกใบนี้ ฉันโชคดีและขอบคุณที่วันนี้มีความสุข สดใส เบิกบานใจตลอดทั้งวัน ฉันโชคดีและขอบคุณพ่อและแม่ของฉัน ที่มอบร่างกายที่แข็งแรง และจิตวิญญาณอันทรงคุณค่า ทรงพลังให้กับฉัน ฉันโชคดีและขอบคุณองค์ความรู้จากพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ครูทุกท่านที่เมตตาถ่ายทอดให้ฉันตลอดมา ทำให้ฉันตื่นรู้ มีความรู้ที่ทรงพลัง สร้างชีวิตให้เติบโต ฉันโชคดีและขอบคุณความรักจากพ่อและแม่ พี่น้อง ญาติทุกคนที่ทำให้ฉันรู้สึกอบอุ่น เป็นที่รัก มีกำลังใจในการดำเนินชีวิต และประสบความสำเร็จได้อย่างดีเยี่ยม ฉันโชคดีและขอบคุณที่ได้พบกัลยาณมิตรอันเป็นที่รักและปรารถนาดีต่อฉันทุกคน ฉันโชคดีและขอบคุณลูกค้ามหาเศรษฐีที่ไว้วางใจฉันเสมอ ฉันโชคดีและขอบคุณผู้มีพระคุณทุกท่านที่มอบโอกาส ความก้าวหน้าและความสำเร็จให้กับฉันตลอดมา ฉันโชคดีและขอบคุณผู้ที่อยู่ในสายงาน ธุรกิจการงานของฉันทุกคนที่รักและปรารถนาดีต่อฉัน ฉันขอบคุณ ความโชคดีที่ฉันได้รับมาอย่างเหนือความคาดหมาย ขอบคุณความโชคดีที่ทำให้ฉันเป็นเครื่องผลิตเงิน ทำให้ฉันเป็นเครื่องผลิตความสุข ขอบคุณ ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ดูแลฉันอย่างดีตลอดมา ตั้งแต่อดีต ปัจจุบัน อนาคต ตลอดชีวิตของฉัน ขอบคุณความโชคดีที่ทำให้เงินทุกสกุลเงินทั่วโลกที่หลั่งไหลเข้ามาหาฉัน ทำให้ฉันมั่งคั่ง มั่งมี เหลือเฟือมากขึ้นและมากขึ้นเรื่อยๆ ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ สมาชิกเงินพันล้านของฉัน ที่ทำให้ฉันโชคดีมีสิ่งอำนวยความสะดวก ครบครันอย่างดีเยี่ยมตลอดชีวิต ขอบคุณจิตวิญญาณมหาเศรษฐีของฉัน ขอบคุณการตระหนักรู้สู่อิสรภาพภายในจิตวิญญาณของฉัน ขอบคุณอิสรภาพที่ฉันได้รับในทุกด้านของชีวิต ฉันโชคดีและขอบคุณจักรวาลที่อุ้มชูเลี้ยงดูฉันอย่างดี สนับสนุนและส่งเสริมชีวิตฉันตลอดมา ฉันโชคดีและขอบคุณพลังแห่งความรักอันบริสุทธิ์ที่สถิตอยู่กับฉันเสมอมา ทำให้ฉันได้พบความรัก พบความเมตตา ความสัมพันธ์ที่งดงามในชีวิตตลอดมาและตลอดไป ขอบคุณพลังแห่งความรัก ขอบคุณพลังแห่งชีวิตที่งดงาม ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ